สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้
จะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
ศาสตร์น้อยค่ะ
วิทยาศาสตร์น้อย ทดลองการเรื่องอะไร น้ำดี
น้ำค่ะ ดิน
เออทรายแล้วก็น้ำมัน
แล้วก็ขวดค่ะ
อ่าอุปกรณ์มีหนึ่งมีน้ำสองมีทรายสามน้ำมันสี่แก้วน้ำอ่าแล้วห้าอะไร
ช้อนค่ะ
อ่า
เอาไว้คนๆนะคะ
อ่าเริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากน้ำก่อนเลยค่ะ
อ่าเทน้ำก่อน อ่าเทน้ำก่อนนะคะ อ่าต่อไป
แล้วก็ใส่
ใส่ทรายลงไป กี่ช้อนคะ
หนึ่ง
อ่าสิบช้อน
สี่
สอ
สอง
สาม
สี่แค่นี้ค่ะ
ใส่ดิ
ห้า
ห
หก
เจ็
เจ็ดแปด
เก้า
เก้า
สิบอ่า
แค่นี้ค่ะ
ต่อไป ใช้อะไรคะ
ใส่น้ำมันค่ะ
อ่าเทน้ำมันลงไปนะคะ
น้ำมันเรามีเยอะเกิน
อ่าสังเกตดูสิคะอย่าเพิ่งสังเกตดูก่อน ว่ามันเป็นยังไงคะ
เออมัน
มัน มันมันมันเป็นอะไรคะ มันแยกชั้นกัน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ดูว่าอันไหนชั้นล่างเป็นอะไร
อืมทรายค่ะ
อ่า
ชั้นนี้เป็น
ชั้นกลาง
กลางก็คือน้ำค่ะ
อ่า
ชั้นบนนี้จะเป็นน้ำมันค่ะ
อ่า ลองคนดูสิคะ ว่ามันจะเข้ากันไหมอ่าลองคนกันสิคะ
คนกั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 น
คนอ่ะคนให้ทั่ว
กัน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 
อ่ะไม่คนให้เดี๋ยวคนช่วยกันคน
คนแม่เดียว
อ่าเดี๋ยวช่วยกันคน
สลับกันเลยคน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 ดูสิมันแยกชั้นกัน
อ่าดูสิ มันเข้ากันไหมอ่ะลองดูนะ
มา
เข้ากันหรือยัง
ยัง
อ่า ทำไมมันถึงแยกชั้นกันคะ
เพราะว่า มันไม่แยกมันมันไม่รวมกันค่ะเพราะว่ามันอะมันแยกชั้นกัน
อ่าเพราะว่าชั้น
ของคน
ชั้นล่างดินมีความ
ไม่ใช่ดิน
หนาแน่นเออทราย
ใช่
ความหนาแน่นมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้ำก็มีความหนาแน่นรองลงมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยสุดก็เลยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ค่ะนี่เราเราคนอีกรอบ
อ่ะ จบคลิปก่อน
บ๊ายบาย